สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ จะไปเรียนกันในเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ป สาม กันนะคะ จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายและที่มา และความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรมไทยกันเลยค่ะ หนึ่ง ความหมายของประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณี หมายถึง สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา จนกลายเป็นแบบแผนของวิถีชีวิต เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีวันเข้าพรรษา ประเพณีสงกรานต์ วัฒนธรรม หมายถึง ความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย แบบแผนในการดำเนินชีวิต ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในชุมชนได้อย่างมีความสุข ได้แก่ ภาษา การแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อเป็นต้น สอง ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว คือสิ่งที่ดีงามที่คนในครอบครัวปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่สมัยปู่ ย่า ตา ยาย เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็จะมีความเหมือนและแตกต่างกันไป เพราะครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญของสังคม โดยทำหน้าที่ให้ความรัก ความอบอุ่น อบรมเลี้ยงดู และถ่ายทอดประเพณีและวัฒนธรรมที่ดี ให้แก่สมาชิกในครอบครัว ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวที่สำคัญ เช่น การเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ การแสดงความเคารพผู้ที่อาวุโสกว่า การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว เป็นต้น สาม ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น การเข้าร่วมประเพณีทางศาสนา ถือเป็นวิถีชีวิตของพุทธศาสนิกชน มีความผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงก่อให้เกิดประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น ประเพณีโยนบัวของชาวบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน โดยเริ่มจากพิธีแห่ขบวนเรือ ที่มีการอัญเชิญหลวงพ่อโต ประดิษฐานมาในเรือ ล่องมาตามลำคลองบางพลี เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมพิธีอยู่สองฝั่งคลอง ได้โยนดอกบัวที่เตรียมมาลงในเรือพระ นอกจากเรือพระแล้ว ยังมีเรือติดตามอีกจำนวนหนึ่ง จึงทำให้มีการประกวดแข่งขันเรือขึ้น ประเพณีโยนบัวทำให้เกิดความสามัคคี ความรัก และความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ประเพณีบวชลูกแก้ว เป็นประเพณีการแห่เด็กชายที่จะบวชเป็นสามเณรของภาคเหนือ โดยบิดามารดาจะนำเด็กชายที่จะบวชเรียกว่าลูกแก้ว แต่งกายด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่สวยงาม ขี่ม้าหรือขี่คอผู้ใหญ่แห่รอบหมู่บ้าน เพื่อเป็นการประกาศการบวชลูกแก้ว และถือโอกาสบอกบุญไปด้วย ประเพณีบวชลูกแก้วเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป การเข้าร่วมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่น ก่อให้เกิดประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีลอยกระทง ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง จัดขึ้นเพื่อเป็นการบูชาพระแม่คงคา และขอขมาต่อแม่น้ำที่เราสร้างความสกปรก หรือทิ้งสิ่งไม่ดีลงไป กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันลอยกระทงคือ การทำบุญตักบาตร การประดิษฐ์กระทงเพื่อนำไปลอยน้ำ ดังนั้น วัฒนธรรมและประเพณีไทย หมายถึง การที่มนุษย์มาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นสังคมขึ้นมา ย่อมต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกของกลุ่ม มีระเบียบแบบแผนที่ควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในกลุ่มให้อยู่ในขอบเขตที่จะอยู่รวมกันอย่างมีความสงบสุข สิ่งที่เป็นเครื่องมือในการควบคุมพฤติกรรมของกลุ่มคนนี้ เราเรียกว่า วัฒนธรรมและประเพณีไทย ดังนั้น วัฒนธรรมและประเพณีไทย จึงเปรียบเสมือนอาภรณ์ห่อหุ้มร่างกาย ตกแต่งคนให้น่าดูชม วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กับคนเสมอไป มาดูประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า ประเพณีและวัฒนธรรมไทยมีความหมายและความสำคัญต่อประเทศไทยอย่างไร ดังนั้นเราควรอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของไทยกันด้วยนะคะ